โอ้โห ลึกลับซับซ้อนในทะเลทรายซาฮารามากใครอ่ะ อยู่สองคนเลยมั้งเนี่ย โอ้โห อุ้มนะคะ อุ้มกันไว้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคทชอบกินไก่บู และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อ map ว่า Brookhaven อาร์ พี นั่นเองนะ แล้ววันนี้พี่ริต้าจะมาเล่นซ่อนแอบในซูเปอร์มาร์เก็ตอัปเดตใหม่ล่าสุดนั่นเองค่ะ เย้ ก็คือ ล่าสุดนะคะ คือไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้จะไปลงเมื่อไหร่นะคะ แต่เอาเป็นว่าล่าสุดของช่วงเวลานะวันที่อัดคลิปแล้วกันนะคะ เขามีการอัปเดตลงรถอัปเดตใหม่นะคะ แล้วก็มีอัปเดตซูเปอร์มาร์เก็ตอัปเดตใหม่พี่ริต้าก็เลยอยากจะมาลองอัดซูเปอร์มาร์เก็ตอัปเดตใหม่เพราะว่ามันใหญ่ขึ้นนะคะเขาอยากขยายให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ดูมีสีสันดูมีอะไรมากขึ้น พี่ริต้าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า เอฟ ซี ของพี่ริต้าเนี่ยจะไปแอบที่ไหนแอบยังไงนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะน้องๆ เอฟ ซี ที่จะมาร่วมเล่นซ่อนแอบไปกับเรานะคะ ก็มีน้องน้องฮักจังนะคะ น้องหวายน้องคอปเตอร์น้องเอิร์น้องก้าวนะคะ น้องกัปตันน้องโทมัส น้องปุยนุ่น น้องมีนนะคะ น้องอลิน น้อง น้องลินฟ้านะคะ น้องนิดา น้องพัชชา น้องนานัทน้องไอริน แล้วก็น้องชีนะนั่นเองนะคะ โอ้โห วันนี้เราอยู่กันประมาณ สิบห้าถึงสิบหก คนนะคะ มีชินะกับมีพี่โทมัสนะคะ เป็นฝาแฝดกัน แต่ว่าพี่โทมัสจะตัวใหญ่กว่าน้องชินะนิดนึงนะคะ และนี่คือน้องมาตกแต่งนะคะ ที่เปิดคลิปไว้นะคะ อย่างสุดอลังการนะคะ ไม่รู้ตกแต่งทำไมนะคะเนี่ย มีการบังเงาแสงอาทิตย์นิดหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไร แล้วใครที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปแบบริต้าอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันด้วยนะคะ ที่ ไอ จี พี่ริต้านะ ไอ จี ริต้า underscore คิทแคท ตรงโปรไฟล์จะมีเห็นกับว่าครอบครัวคิทแคทอยู่ น้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซอร์วีไว้อัดคลิปแบบริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝาก Facebook Page ด้วยนะคะ Rita Kitcat เสื้อ Rita Kitcat ในเกม Roblox ทั้ง สิบสี่ นะคะ เจ็ด Robux เท่านั้นบริการซื้อเนี่ย กดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox Rita และคลิกเข้าเขียนได้เลยนะคะ สุดท้ายฝากเสื้อ Rita Kitcat ในชีวิตจริงทั้งสีขาวและสีดำด้วยนะคะ ส่งฟรี มีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์และที่สำคัญทุกออเดอร์เนี่ยจะได้สิทธิ์รับแอดใน Roblox กับริต้าไปด้วยนะ ใครที่อยากได้บอกคุณพ่อแม่ add ไลน์ แอด Rita Kitcat Shop หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะคะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มเล่นซ่อนแอบในซูเปอร์มาร์เก็ตอัปเดตใหม่กันเลยดีกว่าค่ะ ไป โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ริต้าให้น้องๆเข้าไปแอบกันแล้วนะคะ จับเวลา ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ พื้นที่แอบก็มีน้อยนะคะ น้องไม่ต้องแอบยากมากก็ได้นะคะ โอเค ตอนนี้เริ่มจับเวลาแล้วนะคะ แค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ คือพี่ริต้าเดี๋ยวเห็นอย่างนี้นะคะ แต่พี่ริต้าก็ใจอ่อนให้น้องตลอดนะคะ ห้า นาทีนี่ไม่เคยมีจริงนะคะ น้องๆปาไป สิบ นาทีกันตลอดเลยอะ late ตลอดเลยโอเคค่ะ แปดสิบ ล้านปีผ่านไปนะคะทุกคน กว่าน้องๆจะเสร็จ บอกแล้วว่า ห้า นาทีไม่มีจริงๆทุกคน คือตัดต่อมันเร็วไงคะ แต่ว่าจริงๆตอนที่พี่ริต้ารอนี่คือแบบอะเฮืออะเฮือไปแล้วเข้าไปหากันเลยดีกว่านะคะ ไม่น่ายากนะคะ พื้นที่ก็มีอยู่แค่นั้น น้องจะไป แอบที่ไหนกันได้ <laughs> ฮ่าฮ่าเอาต้องเร็วเหมือนครั้งที่แล้วแน่ครั้งที่แล้วพี่ริต้าเจอครบทุกคนครั้งนี้ต้องไม่พลาดเหมือนกันนะคะเรามาดูเดี๋ยวนะโนมุชาอุรานี่มีการรอบๆนี่ก็อาจจะแอบได้นะคะเนี่ยแม้กระทั่งข้างบนนี่ไม่รู้มีใครจะไปแอบไหมเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะแต่ว่าเราดูข้างในกันก่อนดีกว่าให้ครบถ้วนนะคะมีใครเข้าไปแอบข้างในอ่าสวัสดีค่ะมันต้องมีเจอบ้างอะอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเดี๋ยวก็เจอนะคะเนี่ยเข็นเข็นไปนะคะเดี๋ยวก็เจอเฮ้ยไม่มีไม่มีหรอเป็นไปได้พี่ริต้าคิดว่าแบบเข้ามาแล้วจะแบบปุ๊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 บเจอแบบเร็วๆหนูรักพี่ริต้าแหมคิดว่ารักแล้วจะไม่โดนจับเหรอคะเอ้ยเป็นไปได้ที่น้องจะอยู่นี่นะเนี่ยเนี่ยชั้นสองอ่ะน้องอาจจะปีนขึ้นไปได้โนมุชาฮุราฮามุมาเจเจอะไรอ่ะไม่มีใครมาแอบตรงนี้เนาะไม่รู้ เผื่อไว้ก่อนเผื่อมีนะคะพี่ริต้าน่ารักหนูรักพี่ริต้าเอ๊ะเอ๊ะเหมือนต้องมีใครหลุดมาเลยเมื่อกี้ไม่มีหรอไม่มีหรอเหมือนจะเข็นได้แต่ก็เข็นไม่ได้แฮะแต่ว่าข้างบนนี่เป็นไปได้เออมีปะนี่เจอแล้วหนึ่งใครอะมาให้กดชื่อก่อนใครอะกึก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 ไม่บอกด้วยนะคะหนีหลบหนีการจับกุมมาฮัลโหลฮัลโหลเธอคือใครอะยังอีกยังยังยังไม่หยุดอีกเฮ้ยแล้วแล้วเราไม่เขียนเราไม่เห็นชื่ออะเรากดชื่อน้องไม่ได้ค่ะทุกคนเป็นเพราะอะไรยังอีกหยุดหยุดได้แล้วโอ้ยเหนื่อยมากโอ้โหกว่าจะหยุดได้เจอซันนี่หนึ่งโอ้โหกว่าจะหยุดได้นะคะน้องเจอสองใครเจอมีนสองค่ะเผลอๆมีอีกสวัสดีค่ะมีนชอบกินไก่ปูสวัสดีค่ะพี่ลิต้าอุ้มหน่อยค่ะอุ้มไม่ได้นะคะเดี๋ยวพี่ลิต้าอะเหมือนยังมีอีกสามอ่ะมาอีกแล้วนะคะวันนี้คือเจอเก้าสามนี่เก้าสามมีอีกไหมเนี่ยในเนี้ยเยอะเหลือเกินนะคะรู้สึกว่าต้องมีอีกอะในตรงนี้มันมืดด้วยแหละฮึบก็เธอเลือกเองฉันก็คงไม่เป็นอะไรแต่ว่าไม่มีจริงแต่ว่าตรงเมื่อกี้เจอไปแล้วสามคนนะคะมาลุ้นกันอีกว่าใครจะคลาดสายตาพี่ริต้าไปได้อ่าฮ่าฮ่าฮ่านานเจอแล้วสี่ค่ะใครอะสวัสดีค่ะเจอปุยนุ่นฮ่าฮ่าฮ่ามีอีกไหมในนี้เนี่ยสอยไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้นะคะเนี่ยตู้ตามตู้นะคะโนมุชาอุระ อามุมาบุเท ไม่มีแฮะเฮ้ยเจอสี่นี่ถือว่าเป็นปริมาณที่น้อยนะมีใครอยู่ในตู้พวกนี้ได้ไหมนะน่าจะเข้าไปอยู่ได้หาเก่ง <laughs> หาเก่งเออพี่ลิต้าเจอน้อยกว่าที่คาดหวังไว้แฮะเจอแค่สี่เอ้ยอาจจะมีคนอยู่ในนี้ก็ได้เออในนี้ก็แอบได้นะคะนานเจอคอปเตอร์ใช่คอปเตอร์ปะใช่แน่ๆใช่เฮ้ยหรือหรือกัปตันคอปเจอคอปห้าเจอคอปเตอร์นะคะห้ามีอีกไหมในนี้เป็นไปได้ที่จะมีคนอยู่อีกนะคะเออเอ้ยติดอะติดเธอไม่ไหว เอ้าเอาหรือปุยนุ่นไม่รู้นะคะเอ้ยเอ๊ะทุกคนเห็นเตียงเออทุกคนเห็นเก้าอี้ไหมทั้งเตียงทั้งเก้าอี้จัดหนักจัดเต็มจัดใหญ่หวัดดีค่ะชอบกินไก่ปูเอ๊ะอะไรอ่ะหวัดดีค่ะแต่พี่ริต้าจะขึ้นไปยังไงมีคนอยู่จริงๆเหรอถึงจะมีคนอยู่แต่ขึ้นไปยังไงเดี๋ยวขอหาตรงนี้ให้หมดก่อนนะคะเผื่อมีใครยังซุกซ่อนอยู่ในนี้แต่แล้วทำเนียนนะคะอึ๊บ กระโดดขึ้นไปไม่ได้โนมุชาวุลาเนี่ยเดี๋ยวใช้เตียงที่น้องสร้างให้เลยค่ะเป็นประโยชน์สุดๆนะสวัสดีค่ะมีใครอยู่ในนี้ไหมน้องบอกว่าอะไรเนี่ย enter ดูสิมีคนอยู่ไหมถ้าคนอยู่นี่คือยังไงอ่ะก็คือนอนอยู่เหรออุ๊ยอุ๊ยเอื้อเลย เคยที่จะขึ้นไปยังไงอ่ะเก้าอี้อยู่ไหนนะเก้าอี้อยู่นี่ลองดูเพราะเตียงมันขึ้นไม่ได้ฮึบ อึ๊บอึ๊บยังขึ้นไม่ได้อึ๊บอื้อหืออื้อหือโอ้ยยังไงเขาเนี่ยไหนลองดูสิอาจจะไม่มีคนอยู่ก็ได้นะน้องอาจจะสร้างหลอกเราก็ได้นะนี่ไงจะไม่มีได้ไงอ๋อที่พี่ริต้ากระโดดไม่ได้เนี่ยเพราะว่ามันมีคนนั่งอยู่นี่ไงฮ่าฮ่าแป๊บนึงกดชื่อได้ถ้ากดชื่อได้ก็คือทุกอย่างจบกดชื่อสวัสดีค่ะกดชื่อให้ได้ใครอะโอ้ยเมื่อกี้มันเร็วมากน้ำหนาวเจอน้ำหนาวหกฮ่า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 จบค่ะแล้วตรงนู้นมีใครไหมอะสรุปเตียงนอนอะเออสรุปเตียงนอนนี่มีใครไหมอะคาใจเหมือนกันนะคะเนี่ยแต่เราขึ้นไปไม่ได้อะดิขึ้นยังไงอะอ๋ออาศัยเก้าอี้ของน้ำหนาวได้ไหมน้ำหนาวลงมาหรือยังน้ำหนาวลงมาแล้วใช่ปะน้องบอกว่าจะเก่งเกินไปแล้วฮ่าฮ่าฮ่าขอยืมเก้าอี้หน่อยนะน้ำหนาวพี่ริต้าจะขึ้นไปเออเฮ้ยที่นี่ที่ไหนอะเฮ้ยตายละโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้เตียงทะลุไปก็ได้อันนี้คืออะไรอะไฟฉายกับเตียงนอนนี่ต้องพกอุปกรณ์แล้วนะคะอันนี้คืออะไรอะโอ้โห ลึกลับซับซ้อนในทะเลทรายซาฮารามากใครอ่ะอยู่สองคนเลยมั้งเนี่ยโอ้โหอุ้มนะคะอุ้มกันไว้ตายหมู่นะบอกเลย โอ้โห โอ้โห ลึกลับซับซ้อนมากแม่ ไม่เป็นไรใช้เตียงคือพี่ลิต้าก็เข้ามาหาได้เนาะในเนี้ยในนี้มันคืออะไรพี่ลิต้ายังไม่รู้เลยไม่อยู่ในนี้ได้ไงอ่ะน้องถือว่าใจร้ายแต่ดำมากเลยนะคะแอบแบบยากมากอ่ะแป๊บนึงนะพี่ลิต้าเหมือนจะซ้อนทับกับน้องนะโอ้ยพี่ลิต้าน่าจะซ้อนกับน้องโอ้ยออกมาแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะน้องอยู่ตรงไหนกันโหดร้ายและทารุณมากการแอบของน้องโอ้ยยากมากเลยอ่ะโอ้โหยอมแพ้ก่อนได้ไหมตรงนั้นมันมีสองคนแน่ๆแหละที่แอบอ่ะยาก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 เข้าไม่ได้แฮะโอ้โหใครทำต้นคิดมงคิดมันเนี่ยเรามาดูตรงหลังคาให้ดีก่อนมีคนอยู่เปล่าเช็คนะคะเช็คให้รอบคอบข้างนอกก่อนอาจจะมีคนเนียนอยู่ก็ได้การแอบครั้งนี้นี่ไม่ธรรมดาแน่น้องแอบแม้กระทั่งในตึกอะในนี้เป็นไปได้ว่าอาจจะมีอีกนะแต่พี่ริต้าหาไม่เจอ เฮ้ยอะไรอะอีกชั้นหนึ่งเหรอโอ้โหมีกี่ชั้นครับเนี่ยเนี่ยแต่มีตรงเนี้ยแล้วแน่ๆหนึ่งแล้วมีใครอีกไหมตรงเนี้ยเฮ้ยมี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 เก้าอี้โอ้ my god เมื่อกี้เราน่าจะมาตรงนี้ก่อนอะ ตรงนี้ง่ายกว่าเยอะเลย แล้วทีนี้เราจะขึ้นไปยังไงอะเนี่ย เอออ๋อ มันคือห้องนี้เหรอ Luxury หก โอเค ไปบ้านหก ไปบ้านหก ในเมื่อน้องนะคะ จะแอบแบบนี้ พี่ริต้าก็จะจัดให้น่าน่าอ้าเอ้า เข้าไม่ได้อะเฮ้ย พี่ริต้าก็สร้างบ้านเลยดิน่าน่าน่าอ้าวบียังเข้าไม่ได้ เราไม่สร้างบ้านก็ได้เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวน้องหลุดออกมานะคะ โอเค มา ใครนะเมื่อกี้ สร้างเก้าเก้าอี้เมื่อกี้ เห็นอยู่ เนี่ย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  Baby gone hashin ambition โบรังกูชีมาเลย ตัวดีโหคือมันแนบเนียนมากจริง นี่ไง น้องลงมาแล้ว เจออารินเจ็ดอ่า เจออารินเจ็ดนะคะ มีใครอีกไหมเนี่ย อยู่ตรงเนี้ย ยังแอบแนบเนียนอยู่เนี่ยตรงเนี้ย มีไหม โอ้โห น้องแอบแบบตายกันไปข้างนึงค่ะทุกคน แอบแบบนี้ Baby girl Hatchin แปลว่าพี่ริต้าต้องแบบตาดีมากๆ ถึงจะเห็นน้องนะคะ เออ แล้วตรงเนี้ยสรุปตรงนี้มีใครแอบไหมอะเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเข้ามา มีมีใครแอบไหมตรงเนี้ย อันนี้คือคือคนบ้านหรือคือใคร ใครอะเฮ้ยน่ากลัว เฮ้ยน่าใครอะอันนี้คืออะไรอะคือคนเหรอ คืออะไร คือใครอะสรุปมีคนอยู่ปะเนี่ย หรือไม่มี อันนี้ไม่ใช่คนป่ะอันนี้แค่รูป แปลว่าน้องสร้างหลอกเหรอ ดูข้างบนแป๊บหนึ่งเผื่อมีใครเนียนขึ้นมาแอบข้างบน ตรงไหนนะที่พี่จะตรงนั้น เอ้ยเข้าไปยังไงอะตรงนี้มีสองคนเลยนะทุกคน คือห่างกันแค่นี้เองอะอะลองลองอันนี้ดู ไม่ได้อยู่ดีอะทุกคนมัน โอ้ แล้วแล้วแล้วทะลุออกมาแล้วด้วย ไม่ได้อยู่ดีอะเราเข้าไปอยู่ตรงนั้นกันได้ยังไงอะเจ็บใจ ออกมาแล้วเนี่ยเราอะโอ้โหตั้งสองคนอะเจ็บใจทำไงดี หรือพี่ริต้าต้องทำตัวเล็กๆเหมือนน้องเหรอ ลองเอาหัวเข้าไปตรงนั้นให้ได้ก่อน พี่ริต้าเสียเวลากับสองคนนี้นานมากเลยเนี่ย จิ้มไม่ได้ จิ้มไม่ได้ เออเออ น้องอยู่ใต้เตียงพี่ริต้าเท่านั้นค่ะ เอ้ย อันหนึ่งได้ปะใครอะนิดา เจอนิดากับกับใครอะอีกคนนึงอะมันมีสองคนค่ะทุกคน ตายหมู่นะบอกเลย เจอนิดาคนเดียวอะและอีกคนนึงคือใครอะเออ เธอคือใคร เจอนิดาแล้วกัน เจอนิดาแปดแต่อีกคนไม่รู้ใคร แต่ว่าน่าจะล่วงลงมาทั้งคู่นะพี่ริต้าว่า นิดาต้องออกอะและอีกคนนึงก็ต้องตายไปด้วย เราเป็นระบบเหมารวมสวัสดี นิดาค่ะ อ่า อีกคนยังรอดอยู่ อีกคนยังรอดอยู่ ตายหนึ่งนะฮะเหลือคนหนึ่งนะฮะ คุณเธอ คุณเตอ หนู หนูอุ้มนิดาอยู่ โอเคค่ะเก้าเป็นระบบตายหมู่นะคะ แต่ถือว่าแอบได้แนบเนียนแล้วพี่ริต้าหายากมาก โอเค มีตรงไหนอีกไหมของชั้นนี้ พี่ริต้าจะได้ไปตรงอื่นบ้างนะคะ เราต้องหาให้ทั่วด้วย เด็กสมัยนี้นะคะ แอบกันแบบพิสดารมากๆ ใจคอน้อง เฮ้ย ใครอะทุกคนเห็นใครนั่งสมาธิอยู่ตรงนี้ปะตรงนี้มันคือทางเข้าค่ะ ทางเข้า ไป เราลงไปทางเข้ากัน เจอละเก้าคนเป็นกำลังใจ โอ้โห Last Christmas I give you my heart มาทางเข้าไหนเก้าอี้สวัสดีค่ะ แอบซะง่ายเชียวสวัสดีค่ะ ชอบไก่ผู้ขอไก่ไก่ผู้อยู่ไหนเนี่ย เจอไอรีนสิบเจอไอรีนสิบค่ะ มีอีกไหมอะไรอ่ะ อันนี้อ๋ออันนี้ไม่ใช่ ตอนนี้คือหลอนไปหมดแล้วค่ะ เห็นอะไรก็หลอนไปหมด มีคนมาแอบนอนอยู่บนนี้ไหมส่องให้ดีนะฮะ หลอดฟงหลอดไฟทั้งหลาย แล้วมันมืดมากเลยค่ะทุกคน เป็นการแอบที่แนบเนียนมากแต่ละคน อุ้ยมืดมากเลยอะตรงเนี้ย อุ้ยเก้าอี้ มีเก้าอี้ตรงนี้ตัวหนึ่งค่ะทุกคน โอเค เก้าอี้ตรงเบเกอรี่วันเกิดไป จับพวกตระกูลเก้าอี้ทั้งหลายที่พี่ริต้าเอารถเข็นขึ้นไปไม่ได้ ยอมให้จับนะ ยอมให้จับนะ เฮ้ย กดชื่อไม่ได้หรอ หรือไม่มีคนอยู่ตรงนี้แล้ว เอ้า เอ้า หายไปแล้วอ่ะ อ๋อ เก้าอี้ของน้องเหรอทิ้งไว้ โธ่ คิดว่าจะได้เจออีกคนซะอีก แค่คนอีกคน คนอีกคน คนอีกคน ตอนนี้เจอแล้วสิบคน เหลืออีกกี่คนก็ไม่รู้นะคะ เอ๊ะ เฮ้ย เจอเก้าอี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้เจอเก้าอี้จริง อยู่ตรง โอเค คนฆ่าเนื้อ ไป คนฆ่าเนื้อ ตระกูลเก้าอี้ดำทั้งหลาย ฮ่าฮ่า โอ้โห มันมืดมากเลยทุกคน มืดมาก มืดมาก ไม่เห็นเก้าอี้เลย อ๋อ เนี่ยอยู่นี่ กดจิ้ม เฮ้ย กด กดตัวน้องไม่ได้อะเฮ้ย กดตัวน้องไม่ได้ทุกคน เฮ้ย ทำไมพี่ลิต้ากดตัวน้องไม่ได้ เฮ้ย น้องอยู่ตรง น้องอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ เฮ้ย กดไม่ได้อะเฮ้ย กดไม่ได้อะอ๋อ เนี่ยโทมัสนะคะ โทมัส เจอโทมัสสิบเอ็ด โอเค สวัสดีค่ะ มีอีกไหมเนี่ยตรงเนี้ย ตระกูลเก้าอี้ทั้งหลาย เออ ห้องนี้ เออ ห้องนี้ก็แอบได้นี่ เออ ห้องนี้ก็เป็นห้องที่ดีนะ ทะลุมาแอบได้ ไม่มีใครแอบใช่ไหม มันมืดมากเลยอะทุกคน มันมืดมากเกินกว่าที่พี่ริต้าจะเห็นว่ามีใครมาแอบไหม มืดมากจริง นอกนั้นไปแอบไหนกันเนี่ย กำลังพยายามลัดเลาะอยู่นะคะ โอเค ดูในตู้นะคะ เผื่อมีคนนั่งอยู่ในตู้นะคะ เป็นไปได้ไหม นั่งอยู่ในตู้ โห ยิ่งพวกนี้คือมืดมากเลยอะ คงไม่มีใครนั่งอยู่ในตู้หรอกมั้ง อะไรอะ ที่นี่คือที่ไหนอะ อ๋อ คือตอนแรกน้องแอบกันในล็อกนี้เหรอ ที่พี่ริต้าเจอประมาณสามคน โอ้โห ที่ลงที่รับเยอะไปหมดเลยอะทุกคน ไม่เจอใครนะ ทำไมตรงนี้มันมีสีเหลืองอะ ห้องนี้คือห้องอะไรทำไมมีไฟ เอ๊ะ ห้องอะไรอะ ห้องอะไรก็ไม่รู้นะคะเนี่ย เป็นห้องลับเหรอ แล้วสรุปมีคนอยู่ในนี้ไหมอะ คือทะลุแล้วไม่เจอคนอะ เนี่ยทะลุแล้วไม่เจอคนนะคะทุกคน ก็เลยไม่ได้มาหา เพราะทะลุแล้วไม่เจอคน เหลือใครอะ อะไรสีแดงอะ อะไรจุดๆสีแดง มีอยู่แล้วเหรอ โอ้เฮ้ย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 อะไม่ต้องขึ้นไปแล้วมั้งเนี่ย เจ๊ เจ๊ตู้น้ำนะเจ๊อย่าคิดว่าไม่เห็นนะสวัสดีค่ะเจ๊ เจอหวาย เจอหวายสิบสองค่ะสวัสดีค่ะหวาย หวายน่าจะล่วงหรือว่าหลุดหรือว่าหล่นอะไรสักอย่างหนึ่งฮ่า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  sorry ถ้าไปทำให้ใครใคร มีผัดพิซซ่าทานผลไม้ดูไปยังไม่มีใครเข้ามาแอบโอ้ ยยากนะเนี่ยมันมืดด้วยแหละทุกคนมันยากเพราะมันมืดนะคะหรือว่าน้องอยู่ข้างนอกกันหมดแล้วเพราะว่าพี่ริต้าหาข้างในไม่มีแล้วนะคะเอ่อข้างนอกข้างนอกก็ยากยากอะ สงสัยจริงๆเลยห้องนี้เนี่ยเป็นไปได้ไหมคะว่ามีคนมาแอบที่หลังคาเออพี่ริต้าว่าพี่ริต้าต้องการคำว่าเอ้าห้ามเข้าเอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยใครเป็นคนวางพร้อมอะแปลว่ามีคนอยู่แถวนี้เหรอเออแปลว่าน้องอยู่แถวนี้แต่พี่ริต้ามองไม่เห็นมันมืดอะเครียดเพราะมันมืดค่ะทุกคนเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเห็นอะไรเลยอะนี่ไม่น่าใช่สิ่งผิดปกตินี่ไม่น่าใช่สิ่งปกติค่ะในรูของข้างโคกโอเครูข้างโคกมันไม่ใช่สิ่งปกติแน่ๆ เจอเอิญค่ะ เจอเอิญสิบสามฮ่าฮ่าฮ่าแต่มืดจริงมีใครอีกไหมในนั้นอะเมื่อกี้มันเหมือนมันไม่ใช่สิ่งปกติเหมือนมีอีกปะมีอีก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 สวัสดีค่ะเจอแคปทันสิบสี่ฮ่าฮ่าอยู่เป็นแพ็กเกจคู่เลยนะคะมีอีกไหมเอ้ยช่วยด้วยคนไทยบินได้มาดูเร็วคนไทยบินได้อะ <laughs> โทมัสบอกไหนไหนดูขอเก็บภาพหน่อยนะคะมีอีกไหมอะรูนี้ไม่มีแต่รูนี้ก็อาจจะมีมันมืดมาก มีตู้ตรงไหนอีกไหมนะ ตู้ตรงนี้ เอ้าใครอยู่ตรงนั้นอะแล้วอยู่นานแล้วเรื่องอะแล้วทำไมพี่ริต้าไม่เห็นเนี่ยใครอะเจอพัชชาสิบห้าเฮ้ยครบแล้วหรือยังเจอพัชชาสิบห้าเอ้ยหรือพัชชาเจอไปแล้วตั้งแต่แรกหรือยังอ๋อยังเหรอยังไม่เจออีกเหรอแล้วทำไมพี่ริต้าถึงเพิ่งเจออะน้องแอบแบบน้องอาศัยความมืดอะความมืดล้วนๆเลยโอ้โหพี่ริต้าต้องการไฟฉายเข้าด่วนๆเลยค่ะเราพลาดอะไรง่ายๆไปน้องบอกว่าเหลือลินฟ้านะคะลินฟ้าลินฟ้าพี่ริต้าอาจจะต้องยอมแพ้เพราะว่านี่ก็ดูมาค่อนข้างที่จะครบแล้วแหละมั้งพี่ริต้าพลาดตรงไหนไปอ่ะอาจจะต้องขอคำใบ้นิดนึงเหลือลินฟ้าคนเดียวโอเคขอคำใบ้นะคะแล้วบอกจะยอมไหมคะพี่ริต้าขอคำใบ้ก่อนถ้าคำใบ้แล้วพี่ริต้ายังไม่เจออีกก็ยอมแล้วแต่ขอคำใบ้ก่อนน้องบอกว่าด้านบนค่ะ โอ้โห ด้านบนใหญ่มากด้านบนสเกลไหนเนี่ยเดี๋ยวนะโอเคด้านบนด้านบนหรือว่าน้องแอบในนี้อะด้านบนหรือว่าคือในนี้อะเราจะรู้ไหมว่าอันนี้คือของใครอะลองไปดูก่อนละกันไม่เสียหายทุกคนเผื่อน้องอยู่ตรงนั้นจริงๆพี่ลิต้าต้องทำยังไงเราถึงจะอยู่ตรงนี้ได้อะยอมแล้วกันทุกคนพี่ลิต้าว่าน่าจะหาไม่เจอแล้วแหละด้านบนกว้างอะทุกคนมันมันกว้างมากๆเลยจริงๆหาไม่เจอแล้วแหละแต่กลัวว่าน้องจะแอบอะไรง่ายๆที่พี่ลิต้ามองข้ามไปมากเลยอะ บันไดใครบันไดโทมัสป้ายังอยู่เลยเอ๊ะเฮ้ยมีคนอยู่เอ้าตรงนี้ไม่ใช่โทมัสเหรอยังเหลืออีกคนนึงเอ้า <gasps> คนฆ่าเนื้อเอ้าตอนแรกพี่ลิต้าเข้าใจว่าคนฆ่าเนื้อที่เราเจอคือโทมัสสรุปคือยังมีอีกคนเหรอ โอ้ my god เกือบแล้วเกือบยอมแพ้แล้ว เจอลิ้นฟ้าค่ะ เย้ โอ้ my god ในที่สุดเจอครบแล้วค่ะ ใช้เวลาไปเกือบชั่วโมง เออ สรุปคือสองคนนั้นอยู่ด้วยกันพี่ลิต้างง ประมาทไปหน่อยนะคะ โอเค มา ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเล่นซ่อนแอบในวันนี้พี่ลิต้าเจอประมาณ สิบหกสิบเจ็ด คนนะคะ เจอครบเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็ช่วยกดไลค์แล้วก็ subscribe นะ ก็ติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ลิต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ ฝ่ายจีด้วยนะคะลิต้า underscore kitcat แล้วก็ TikTok ลิต้า underscore kitcat นั่นเองนะ เพื่อที่น้องจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทตรงหน้าโปรไฟล์จีพี่ลิต้าที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝาก Facebook Page ริต้าคิทแคทด้วยนะ เสื้อริต้าคิทแคททั้งสิบสีนะคะเจ็ด Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้จะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเขาเขียนชั่นได้เลยนะคะ และสุดท้ายฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงนะคะ ทั้งสีขาวและสีดำเลยส่งฟรีมีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์ และที่สำคัญทุกออเดอร์จะได้สิทธิ์รับ add ใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วยนะ ใครที่อยากได้บอกคุณพ่อแม่ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย